VTuber แนะนำตัวถามตอบกันเถอะ
เย้
เริ่มกันเลยไหม จัดไป ชื่ออะไรอะ Zinfandel เรียกสั้นๆว่าซินค่ะ เป็น VTuber แบบไหนเหรอ VTuber นักอัญเชิญพร้อมเป็ดคู่ใจ เกิดวันที่เท่าไหร่ สอง มกราอายุเท่าไหร่ ยี่สิบสาม ปี เพศอะไรเหรอ เพศหญิงค่ะ สูงเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซน มาจากไหนอ่ะ Sanctuary เอกลักษณ์ของคุณคือ เป็ดกับแว่น ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อยนะ
แม่คะฟีเนียสกับเฟิร์มแอบเต้นเพลงไตเติ้ลค่ะ
stream ที่ไหนเหรอ Youtube กับ Twitch ทักทายยังไง
สวัสดีค่ะ
ตอนจากล่ะ ฝันดี bye bye จิคืออะไร
อีโม พระจันทร์เป็ด
Hashtag Live
ZinOnLive
แท็ก fan art คลังภาพของซิน fan name ของคุณ
แก๊งขมก
สีที่ชอบ
สีฟ้าเลย
งานอดิเรก
อ่านนิยายค่ะ
ถนัดอะไรเหรอ
นอน
บอกรักกันให้ฟังหน่อยสิ
รักนะคะ
เมนูโปรด
ข้าวมันไก่
เครื่องดื่มที่ชอบ
ชานมไข่มุก
มังงะที่ชอบ
อันนี้เลยค่ะ
อนิเมะในใจ
ไซคิ
เกมที่ชอบล่ะ
เกมกาชา
เพลงโปรดคืออะไร
ฟังได้หมดเลย
ไม่ชอบอะไรหรอ
แมลง
ชื่นชมใครอยู่
อัลบันน็อกซ์
ความฝันคืออะไร
เป็นเศรษฐีค่ะ
ฝากปิดท้ายกันสักหน่อยนะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วยนะคะ Zinfandel ค่ะ ตอนนี้ stream ทาง Youtube กับ Twitch นะคะ มีเพลง cover มีเล่นเกม แล้วก็ free talk ค่ะ มาเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย